สวัสดีครับ ผมจานโตออโต้คาร์วันนี้ผมจะมาสอนการดูรถมือสอง ผมจะใช้รถเป็นรถ โตโยต้าไวรัส โตโยต้าไฮรักรีโว รุ่นนี้เป็นตัวเครื่องปี 19 2.4 ดีเซล 4 ประตู Z Edition ขั้นตอนแรกข้างบนฝากระโปรง ถ้าเป็นของแท้จากโรงงานจะมีสติกเกอร์ติดอยู่ น็อตตรงนี้จะไม่มีรอยถอด น็อตตรงนี้จะมีอยู่ 4 จุด คือ จุดที่ 1 จุดที่ 2 อีกฝั่งหนึ่ง จุดที่ 3 จุดที่ 4 ตรงขอบฝากระโปรง ลองใช้เล็บจิกดู ถ้ามันนิ่มๆเป็นของแท้ แต่ถ้ามันแข็งๆเป็นของเทียมที่เคยเปลี่ยนแล้ว คานหน้า ตรงนี้ น็อตสองตัวนี้จะไม่มีรอยถอดถ้าเป็นของแท้สองตัวฝั่งนี้เป็นตัว R ตรงร่องนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นตัว L ต้องไม่มีรอยถอดถึงจะเป็นของแท้ตรงคานด้านหน้ารถ ของเดิมจากโรงงานถ้าไม่มีอุบัติเหตุน็อต3ตัวนี้ตัว 1 ตัว 2 และตัว 3 ข้างในจะไม่มีรอยถอด ตรงนี้คือตรงที่ล็อกฝากระโปรงด้านหน้า มันจะไม่มีรอยถอด อันนั้นจะเป็นของแท้จากโรงงาน ซอกซุ้มเดิมจะต้องสวยและไม่มีรอยเคาะ ส่วนเพจก็จะเป็นเรียบๆไม่มีรอยแกะ หมด2ตัวนี้ ตรงน็อตประตู จุดนี้ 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 และจุดนี้ และจุดนี้ ต้องไม่มีรอยถอดทั้ง4ประตูถึงจะเป็นของดี รอยอาร์คตรงขอบประตูจะต้องสวยคมและไม่มีรอย ทั้ง4ประตูรถถ้ามีรอยแปลว่ารถนี้เคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน คมกริบ รอยอาร์คด้านนี้ต้องสวยคม และตรงนี้ จะสวยคมทั้งสองด้าน ถ้ารอยอาร์คไม่สวยคมแปลว่าเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน และนี่คือส่วนของฝาท้าย เม็ดอาร์ค R และเม็ดอาร์ค L จะต้องไม่มีรอยและสวยและต้องมีความคม น็อตตรงนี้และอีกฝั่งหนึ่งจะอยู่แบบเดิมและไม่มีรอยถอด ส่วนยาแนวตรงนี้ก็สามารถลองจิกดูได้ก็จะนิ่มๆรอยอาร์คขอบกระบะสวยคมกิ๊บ และนี่คือการดูรถมือสองแบบคร่าวๆ รถ Toyota Hilux Revo รุ่น Z Edition ปี 19 4 ประตู เกียร์ธรรมดา และรถคันนี้ขายนะครับ สามารถไปติดต่อได้ในเพจแฟรงค์สอนศักดิ์ รถดี รถได้ ต้องจานโตออโต้ค่ะ